สวัสดีนะครับผมสวัสดีสำหรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกๆคนด้วยแล้วกันยินดีต้อนรับกันเข้าสู่ในช่อง YouTube ของ เอ ประจักษ์ชัยเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับเราก็มาตามล่าหาบอนนาด่างอีกเช่นเคยนะครับ พอดีผม ขับมอเตอร์ไซค์นะครับผ่านมาครับคุณผู้ชมนะครับ จะอยู่ติดถนนหนทางเลยนะครับ ไม่รู้ว่านะครับแบบนี้เขาจะเป็นบอนนาด่างหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาอาจจะติดไวรัสนะครับ แต่ว่าผมสังเกตดูนะครับทุกๆใบนะฮะคุณผู้ชมนี่ ผมว่ามันติดเป็นเหลืองๆนะครับ แบบเหลืองๆแบบนี้นะครับ บน บนหลังใบนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ผมว่าเขาก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างใบนี้นะครับ อย่างใบนี้เขาก็มีรอยด่างนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม สะดือสีชมพูนะครับมีรอยด่างนะครับแล้วก็ ตรงนี้เหมือนกันครับ ก็เป็นด่างเหลืองๆแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกันหรือเปล่านะครับ มันเป็นเกือบทุกๆใบนะครับเป็นเกือบทุกใบเลยถ้าว่า ด่างติดไวรัสเนี่ย ก้านของเขาเนี่ยก็จะมีความด่างเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม มีเป็นก้านด่างๆสีชมพูนะครับ ออกชมพูเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวจะลองขุดไปนะครับ แล้วจะพามาดูนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว พูดดังไม่ได้นะอยู่ติดบ้านนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ต้นใหญ่ของเขาครับ เนี่ย นะครับ แต่อันนี้เป็นใบที่เสียแล้วนะครับเป็นใบที่เสียแล้วแต่ว่า เขาจะเป็นด่างๆเหลืองๆแบบนี้ทุกใบเลยนะครับ แต่ใบนี้ก็เป็นใบที่สมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยเป็นใบที่สมบูรณ์มากนะครับด่างครึ่งใบเลยนะครับเห็นไหม ผมว่าสวยอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นก้านสีเหลืองๆนะครับ เนี่ยนะครับก้านจะเป็น ขาวๆเขียวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ย ดูลักษณะของก้านแล้วนะครับก็น่าจะ ด่างนะครับคุณผู้ชม ผมเลยว่าจะลองขุดไปเลี้ยงดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม ออกเป็นเหลืองๆนะครับเป็นก้านเหลืองๆแล้วก็ ดูครับดูใต้ใบนะครับ แบบนี้นะครับ อ้าวลองเก็บไปเลี้ยงดูนะครับ เหลืองแบบสวยงามนะครับ ครับผมก็กลับมาถึงบ้านนะครับแบบ ปลอดภัย มาถึงบ้านแบบทุลักทุเลครับคุณผู้ชมนะครับ ดูครับ ตอนแรกผมมองไปนะครับผมก็คิดว่านะฮะใบของเขาเนี่ยอาจจะเป็นแดง ออกเหลืองๆนะครับ แบบโดนแดดหรือว่าไวรัสหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม แต่พอนี่ครับ ดูหลังใบของเขานะครับ หลังใบนะฮะมันมันมันด่างแบบทะลุเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย แล้วก็สังเกตดูก้านนะครับก้านจะมีรอยเขียวเหลืองๆนะครับลงมาเป็นเส้นเลยนะครับ ลงมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเขียวนะครับเนี่ย ฝั่งหนึ่งจะเขียวแล้วฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเหลืองสีขาวๆนะครับ ผมก็เลยมองดูก้านนะครับมองดูก้าน แบบนี้ผมก็คิดว่าน่าจะ ด่างเหมือนกันนะครับตัวนี้ด่างครึ่งใบเลยนะฮะ ที่ได้หยุดนะครับถ่ายไปก็ มีคนมองอีกแล้วนะครับมันอยู่ติดถนนนะครับ มันอยู่ติดถนนเกินไปนะครับแล้วก็มีคนเขา มองว่าผม จะเอามาทำไมนะครับส่วนใบนี้นะครับ ส่วนใบนี้ก็เป็นใบใหม่นะครับ เป็นใบใหม่ก็เริ่มมีรอยนะครับ รอยด่างเหลืองๆนะครับ เห็นไหมฮะ ก็เหมือนเดิมแหละนะฮะก็บอกขึ้นว่าผมจะเอามา ปลูกประดับร้านนะครับเขาก็บอกเอาเลยนะฮะเพราะเขาจะตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็ด่างสวยอีกแบบหนึ่งนะครับได้มาหลายต้นอยู่นะฮะ แต่ก็ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับสัก สามถึงสี่ วันนะครับนี่แบบนี้นะฮะที่ผมเก็บมานะครับ เก็บมาก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับมันก็ สดชื่นดีนะครับรู้สึกว่า แช่น้ำเอ็มร้อยแล้วนะครับใบเขาก็ไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับให้รากเขาเดินเราค่อยเอาลง กระถางนะครับ นี่ครับที่เอามานะครับอันนี้ก็ได้สามวันแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ ได้สามวันแล้วที่ผมเก็บมานะฮะ ในคลิปก่อนๆนะครับตัวนี้มี ด่างขาวอยู่นะครับ ติดบนเส้นนะฮะเส้นของหูใบนะครับ เดี๋ยวที่เอามาวันนี้นะครับที่เอามาวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูแล้วกันนะครับอันนี้พามาดู อันที่ผมว่าแช่น้ำไว้ก่อนนะครับเหมือนที่คลิปน้องล่าบอกว่าถ้าได้บอนนาด่างมาอย่าเพิ่งปลูกนะครับ เดี๋ยวเขาจะเกิดความ ช็อกนะฮะหรือว่าระบบรากของเขาเนี่ย อาจจะ ไม่ถูกกับดินที่เราปลูกใหม่นะครับ นี่ครับ ผมดูจากต้นแม่ของเขานะครับนี่ต้นแม่นะฮะแล้ว ต้นลูกครับอันนี้ต้นลูกเขาก็จะมีรอยด่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชม จะมีรอยด่างแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยเก็บมา แช่ไว้ก่อนนะครับส่วนใบนี้เขา เขาจะมีรอยด่าง ด่างอยู่ที่หูนะครับ ด่างอยู่ที่หู จุดหนึ่งครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูต้นลูกเขานะครับต้นลูกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เกือบทุกใบนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะโดน คล้ายๆเป็นเพี้ยเป็นอะไรหรือเปล่านะครับแต่ มาดูตรงก้านตรงหลังใบมันไม่มีนะครับ แล้วก็เส้นเส้นเนี่ย เส้นเขาจะเป็นเส้นเขียวๆ เหลืองๆนะครับ เอาเก็บมาเลี้ยงดูนะครับมันจะเป็นแบบนี้เกือบทุกใบนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะด่างนะครับคุณผู้ชม ก็เลย ลองเก็บมาเลี้ยงดูนะครับ ได้มาหลายต้นเลยนะครับ ได้มาหลายต้นแบบนี้ก็ ด่างลายขนนกแบบนี้ก็สวยดีนะครับ สวยดี นี่ครับต้นเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นต้นลูกหมดเลยนะครับเป็นต้นลูกหมดเลย แต่ผมต้องทำการแช่น้ำไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ผมขุดได้รากมานิดเดียวนะครับ ก็ต้องทำการแช่น้ำให้เขา สดชื่นก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ ทั้งขุดทั้งคนมองนะครับ เวลาไปหาบอนนี่เวลามีคนมามองมาถามนี่เราก็ อยากจะมีความเป็นส่วนตัวเนาะนะครับ สังเกตดูใบแล้วก็ก้านนะครับ ก้านเขาก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวนะครับฝั่งหนึ่งก็จะออกเป็นขาวๆเหลืองๆนะครับเห็นไหม ส่วนข้างข้างข้างเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นด่างสองสีนะครับสำหรับก้านของเขานะครับ อย่างนี้ก็มีรอยด่างนะครับ อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ เพิ่ง เปิดใบขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่ตัวนี้ก็ด่างครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีใบแบบอย่างนี้นะครับ ผมว่าสวยงามดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับ บรรยากาศ เนี่ย มีด่างอย่างเงี้ยติดเส้นกระดูกทุกใบนะครับตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพี้ยนะฮะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะครับ ไป มองตั้งนานนะครับจนได้กลับมาเอาเสียมแล้วก็ เอาถุงเพื่อที่จะ ไปใส่นะฮะบอนมานะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เห็นไหมครับมีรอยด่างที่หูนะครับมีรอยด่างที่หู สะดือสีชมพูนะครับสวยนะฮะบอนนานะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ เก็บมาเลี้ยงดูนะครับคุณผู้ชมนะครับสายที่รักบอนนาด่างนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเป็นแรงใจให้กับเอประจักษ์ชัยด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับคลิปคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับพาคุณผู้ชมนะฮะมา ดูความสวยงามนะครับของ บอนนาด่างนะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นต้นแม่นะครับ เป็นต้นแม่เนี่ยเวลาที่เขากัดสีเต็มที่นะครับ มีอีกหลายต้นนะครับแบบนี้ มีอีกหลายต้นนะครับเดี๋ยวพ่อเพื่อนบอกว่า มาขุดเอาเลยนะฮะเพราะว่าเขาจะตัดทิ้งนะครับถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มาเลยนะฮะแอด คอมเมนต์ใต้เฟซของเอประจักษ์ชัยมาเลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้ YouTube นะฮะในช่องของเอประจักษ์ชัยนะครับเดี๋ยวผมไปขุดมาแบ่งปันให้นะครับ ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับสวยงาม ด่างแบบนี้ก็สวยดีนะครับ หายากอยู่นะฮะ ให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยด่างทะลุหลังใบเลยนะครับ ดูก้านเป็นก้านสองสีนะครับ ก้านสองสี เป็นลายเส้นสี เขียวแล้วก็ ออกสีเหลืองๆดำๆนะครับ โอเคสำหรับใครที่เป็นผู้รู้นะฮะเรื่องของบอนนาด่างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าด่างแบบนี้เขา อ่าเป็นด่างติดเชื้อโรคหรือเปล่านะฮะ แต่เราก็เก็บมาเลี้ยงไว้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เห็นว่ามันสวยแล้วก็แปลกดีนะครับ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ